นะคะ มันโฟติ มันอยู่ไกลเกินไปมันจะได้ยินไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มืดบ่ น่าจะมืด วันนี้แสงไม่ค่อยมี <laughs> สวัสดีค่ะ ชอบน้องสวยๆขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าหนูลงเด้อ โอ้ยังเหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณแม่อยู่นะคะ ทำงานอยู่ด้านหลัง สวัสดีค่ะพี่ดาว ได้ยินเสียงปะเนาะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว สัญญาณบ่ค่อยดีบ่ ถ้าเราไลฟ์สองช่องทางพร้อมกันจะเป็นยังไง <laughs> ไลฟ์อันหนึ่ง อันหนึ่งในบ้านแดงใน YouTube ก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าเราคนละแพลตฟอร์ม แต่ว่าสัญญาณมันจะชนกันบ่ คิดว่าสัญญาณมันจะชนกัน แต่ควรจะเลือกดูก่อน อื้อหือ อื้อหือ บอปะตอง อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว
โอ้โหอดทนไว้
ทำแล้ว หน้าดินไว้ก่อนมันแห้งเกิน
ไลค์ให้ ขอบคุณค่ะ อื้อหือ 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 จุ
มันถึงมาขอตังค์อีก ปลูกขาบริปลูกนะท่านนะ
มาแล้ว ใช้ iPad ไลฟ์ไหม ใช่ค่ะ โทรศัพท์มันกระตุก โทรศัพท์มันไม่ชัดเท่า iPad เลย
มาออกมา โอ้
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ เอาเฟืองมาแทบจะถมแล้วเหรอ ขนมวุ้นเส้นสบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ เมื่อกี้สัญญาณหาย ไม่ใช่มันกระตุกหรอ ไม่ใช่มันกระตุกหรอ สวัสดีครับ ไลฟ์แนวนอนได้เห็นบรรยากาศรอบๆน่าจะต้องรอไลฟ์หน้านะคะพี่กบ
หนูจะเอาไปเฮ็ดหยังล่ะลูก
เพราะว่ามันตั้งค่าเป็นแนวตั้งแล้ว มันต้องออกแล้วก็ตั้งค่าเป็นแนวนอน
บ่ไปดอก นางว่าไปดอกเด้อไปกับป้าวนเด้
โอ้ยอย่าเปิดเสียงเพลง
อป้าเดียวบ่ได้อยู่เฮือนได้
อย่าเปิดเสียงเพลง มันจะโดนลิขสิทธิ์
รองเท้าอยู่ไหนปเต้
เอ๊ะเปิดเพลงที่หลังมันถือลิขสิทธิ์อ่ะ มันจะถือลิขสิทธิ์ปิดเพลงแน่
เสื้ออยู่ไหน เอาเสื้อรองเท้าก่อน
ก็เปิดแต่บักไก่หนึ่งนะ
โอ้ยไม่เคย
อย่าปิดเพลง
โดนลิขสิทธิ์หรอ
ปิดเพลง
ไลฟ์อยู่ โฟกัสอยู่แถวนั้นหรืออยู่ค่ะ อยู่บนรถ อยู่บนรถ
สิเมื่ออีหลีนะบ่
สวัสดีพี่ทุกคนเด้อ
ป้าวนยังบ่ได้เมื่อใด
What are you doing? นั่งเล่นค่ะ
บาเดียวไปบาเดียวสิหนีแล้วบ่ได้อยู่ใดบ่ยายชวดกับบ่ทันมาแต่หน้าใด
นั่งเล่นค่ะ 안녕하 세요
ยายอุ่นกับบ่ทันได้เมื่อใดนี่
저는 태 국입니다.
ลงมา
태국, 태국, 태국.
น่ารักมากมากขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ คำซ้ำมิตอ คำซ้ำมิตอคิวขอบคุณค่ะ นั่งอยู่กลางทุ่งเลยปะเนี่ย <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Follow me follow me 67อะไร67เลขเหรอคะ
หนาวดู มันเป็นหยังที่ปากเปื่อย โอ้เด็กจะเที่ยวอะไรเงิน100
สบายดีสบายดี <laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ยแก่เฟืองสองเขียวบ่พออันนี้ย้อน
สบายดี
ไปกดรถ เสาก็ไปละ50 ละ
ฝากไปกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีช่องทาง โอ้ <laughs> เสียงดังมาก
โอ้
โฟกัสกลับมาบอก เกาหลี
เดี๋ยวดินไปก่อนมันแห้ง ไม่ถูก
กดไลค์กดแชร์
วัวมันกิน
กด Subscribe เย้ สวัสดียามแลงครับสู้ต่อไปขอบคุณค่ะ I'm from Thailand I'm the people <laughs> สวัสดีค่ะ
ญี่ปุ่นนั้นมากระเดิบลายฉันเอาไปตั้มนะตั้มมันอันมันมีนะตั้มเมียงอันนั้น
From Thailand I'm from Thailand
มันเม็ดอ้อใน อ้อนะไปตัดดอกแม่มากลายแห้งน้อย
Thailand Thailand น่ารักขอบคุณค่ะ คุณ ดุคาติ ปลูกมันสำปะหลังเหลืออีกมากไหม ปลูกเสร็จนานแล้วนะคะ มันที่เหลือก็ให้คนอื่นไปแล้ว <laughs> ยิ้ม ฮะ เพิ่งฟื้น เพิ่งแบบรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ช่วงนี้บ่ค่อยสบาย
ธรรมดา ขนมธรรมดา
Are you a celebrity? No. No, no, no.
โอ้ยมันอยู่บนนั้นแหละ
สองต้นตัวนี้ไม่หนอ
สอง
No, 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 no.
สองต้นมันเป็นเหนียนโอ้แต่มัน
<laughs>
โตแล้วมันขาด สอง
Celebrity, no, no, no.
โอ้สอง
Farmer. <laughs> อาการดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วค่ะ สวนนางหรือ สวนนาง
ฮะ
มาสอนข้าง
สวนนางคืออะไรคะ
ฮะ
สวนคุณแม่ค่ะ
เขามันนอน เขาขลับข้าง
สวน สวนคุณแม่
ยากก็ยากตัวยับเห็นไหม
People.
น้ำพดกระแจบลง ไปกินไก่แถวนั้นมันเพื่อเบิดหัวท่านน่ะ
เฮียตีพุ่นกงกล้วยพุ่น
Can you teach me to speak Thai? <laughs> สวัสดีค่ะ
แต่บักฮาน่ะก็มากับจกกินเบิดพุ่นน่ะ
สบายดีไหม
ไปกินเฟือง
สวนยาง อ๋อ ใช่ค่ะ ด้านหลัง สวนยาง ยังเคาะไม่เสร็จอีกเหรอแม่
ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
จะได้ถูกภาษางานเดี๋ยวมา
ตึ๊ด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 
โอ้
ฮะตามงาน
โหเก็บเพื่อบอกทำงานมาอย่างนี้
เอาไปใส่
นอนมาเป็นเรียนเนี่ยเรา
ช่วงนี้กินน้ำอุ่นบ่อยก็เลยไม่อู้แต่ว่าช่วงเช้าๆกับช่วงกลางวันไอดิ มีช่วงนี้ไม่ไอ
ที่
เท่าไหร่
ไว้กินยาพารากินบ่ล่ะ
ไม่รู้ใครยืนบวก
โดนไปหนึ่ง
ที่กินอะไร
หนึ่งมัด
เป็น
โดนไปหนึ่งมัด
ตีนหลังถีบเอาปัง
จะเรียกว่ามาหาเจ้า
Are you sing? Yes.
ปิดทาง
<laughs>
บอกเดียวไปบ้างแม่เดียวไปบ้างแม่บ้างให้ยัง
I'm sing
พอ
singer.
บ้างให้ยัง มันท่านได้ลบอยู่ยังย่างได้อยู่
<laughs>
เอา
เอาให้มันตำไหนอ่ะ
อากาว่าไปบ่ได้จริงๆนะ
ขอบคุณค่ะพี่โหนขอบคุณค่ะ ดีขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่า ดีขึ้นแหละ เพราะว่าอาการส่วนมากมันจะเป็นตอนดึกกับตอนเช้า
นั่นเหรอ นี่มีซุ่มมันมาขุดเลย
อืม
ต้นครัวบ้างมาใส่ทั้งนี้ มันบ่มีหยังอันนี้
หยัง
ปลูกพอได้กินสักสองสามต้น
ตัว
ตัว
ไปน้ำมันนี่
ตัว
โอ้ก็เฮ็ดใหม่ติเว้ย เฮ็ดมันดีๆนะติล่ะ
โอ้ทำไมเมื่อกี้แสงขึ้น Hello from Japan. Hello.
ให้
อ๋อ Hi.
ปวดแห้งกว่า
<laughs> こんにちは。 Bye.
ปัง
พิกพิกพิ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 คัชพิกาจู <laughs> ไม่สบายหรือนิดหน่อยค่ะ อีเตียนเตียน <laughs> เป็นคนไทยแต่พูดไปเรื่อย คนไทยเท่ากับพูดไปเรื่อย
ฮะ
ยามฝนนะบ่เขาหาอย่างห้อง
ฮะ
นะมันเอาโซ่อันนี้ที่ห้อง
อิหยัง
นี่ชอบแมวหรือหมา จะพูดยังไง ก็มีทั้งแบบชอบแบบว่าเอาผสมกันได้ปะ บางครั้งก็ชอบความนิ่งๆของหมา แต่ก็ชอบความขี้อ้อนของแมวนะ
มีผักยาว
แต่ชอบตัวเล็กๆ
อิหยัง
ขาสั้น
ย้ายถึง
อุ้
ๆ อยากได้
ยข้าวเจ้า
หมาหรือแมวก็ได้ ตัวเล็กๆขาสั้นๆ
ไปในหม้อแม่ใหญ่เอาไปเบิดอยู่บ่
แรงสูงผสมโอ้ยจะเอาไป
ข้าวสารก็ต้มได้ตัวไปสารตั้งแต่ข้าวสุก
เนโกะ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 เน
ข้าวอันนี้
โอ้ยมันต้มมันนานอยู่กิน
ไผสิกิน
Hello Hello
นี่ละมันบ่คิดแขวขึ้นมาได้เนี่ย ยำ
เจ็บแข้วให้กินนั่นแหล้วอย่ากินลาบเป็ดกันนั่นน่ะ
น้องขนมวุ้นสวยน่ารักครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้นั่นมา
อ้าว นึกว่า
ยำ
ชอบกบ <laughs>
ตอนสุสานอยากให้ใครเอางัดงัดงัด
กบผัดเผ็ด
เห็นบ่เตียงกินข้าว
ขากบทอด
กินมามา
<laughs> ผสมกันบ่ได้เอ้า
โอ้ย โอ้ยว่าจะปลูกข้าวบ่ได้ปลูกข้าวแล้วก็
ชอบแมวแล้วกัน ต้องดูสภาพแวดล้อมก่อน อยากได้แมวแบบ นิ่งๆหน่อย แต่ก็ขี้อ้อน แต่ต้องเป็นขาสั้นดิ แต่หมาก็ชอบ แมวก็ชอบ เลือกไม่ถูก เลี้ยงตัวเองก่อนดีกว่า <laughs> อยากดูคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อวันนี้โดนไปหนึ่งหมัดค่ะ โดนวัว โดนวัวขาหลัง บาดเจ็บหนึ่ง อยู่นู่น เขาใส่เสื้อคู่กันอีกแล้ว เขาเป็นอะไรกับเสื้อคู่โอ้ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรนะ
ต้น
วันนี้วันอะไร วันนี้วันศุกร์ ค่ะ
หามันน้ำดอกหลาย
วู้ เขาพูดอะไรนี่ไลฟ์สดอยู่นี่
หยัง
ไลฟ์สดอยู่
หามักมี
<laughs>
<laughs> หยัง
จังใดก็บ่ได้คือเขา
เขาบอก แต่เขา
บ่สุภาพบ่สุภาพ
บ้านเฮาก็เอิ้นหำบักมี่เนาะ จักแต่เอิ้นจั่งใดบ่ได้เอิ้นหมากบักมี่
วันนี้วันอะไรแมวลมหนาวอะ หนูชอบไอ้นี่ค่ะไดโนเสาร์
ลูกบักมี่ตินะ
นี่ก็เคย
หนูชอบอะไรวะ ชอบแพนด้า ชอบสัตว์ตัวน้อยๆชอบหมดเลย อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์ตัวน้อยๆเขาช่วงนี้ชอบดูลูกช้าง ชอบเพนกวิน ชอบเพนกวิน ผมไม่ได้เลี้ยงแมวผมเลี้ยงแต่หมาวันนี้วันอะไร โอ้ อาริกาโตเนะ <laughs> อาริกาโตโกไซมัส Oh my god thank you วันนี้คุณดูไม่เหนื่อยเลยคุณทำงานมาเหรอคุณทำงานมาเหรอ ไม่สบายค่ะ ไม่สบายไม่สบายไม่สบาย ไม่สบายนิดหน่อย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ทำไมแสงมันแปลกๆถูกต้อง วันนี้วันอะไรนะวันศุกร์เพราะว่าไปรับโฟกัสมาแต่แสงมันแปลกๆเนาะ แสงมันแปลกๆอะ ไปแล้วหนูจะไปแล้วนะ เออ แปลกๆจะไปปิดคลิปด้วยวันนี้หนูถ่ายคลิปนิดหน่อย ถ่ายคลิปนิดหน่อย ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายคลิปอีกนิดหน่อย โอ้ อันนี้แม่ปูนี่จะเสร็จแล้วค่ะ หนูจะไปถ่ายคลิปเก็บ ภาพบรรยากาศเพิ่มก่อน ดอกไม้ ดูดอกไม้ดอกสามปีบ่เหี่ยวเขาว่าอะไรนะ ดอกบานไม่รู้โรย อ๋อเจ็บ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  เจ็บมือเจ็บมือ โอ้โห มือถือเกือบตกสระเอื้อเลื่อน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  <laughs> ชีวิต แค่เอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปให้ได้ก็พอแล้วค่ะ วันศุกร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ ถูกที่สุดแล้วตอนนี้ จะเดินยังไง เขาออกฝั่งไหนกันนี่ อยู่ไหนหรืออยู่นาครับ อยู่ที่นาครับ ตอนนี้ใกล้จะไปแล้วครับ หาทางออกก่อนนะครับ ว่าได้คะสั่นอะ <laughs> ไปออกทางนู้นดีกว่า ขาสั้นเกินไป อ่ะโฟเต้ทำไมมาถอดเสื้อทิ้งตรงนี้
เออเก็บไปนะ ลงขึ้น ที่มีแต่เกิด
เอ้ย เอาไปเดี๋ยวมาทางผีอีกบ่ ดอกไม้เหลืออย่างละดอกหนึ่ง สองดอกสามดอก ที่นาจังหวัดอุบลค่ะ อุบลราชธานี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ พอแล้วเหนื่อย <laughs> พอแล้ว หนูจะไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ ท้องฟ้า วันนี้เมฆเยอะมาก อากาศหนาว กลับมาหนาวอีกแล้ว เป็นตาฮักกะดอ เจ็บเป็นอยู่บ่เขาสิว่า อ้าว พูดไทยนึกว่าอยู่ภาคกลาง <laughs> อยู่อีสานค่ะ อยู่อีสาน ได้ไหมคะว่าพูดญี่ปุ่น โฟกัสไปฝั่งนู้นก่อน อ้าว ฝากก่อนเด้อ ดูต้นไม้ โอ้ โห แล้ววันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันต่อไปคือวันอะไร วันจันทร์ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันต่อไป แล้ววันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันต่อไป หมายถึงต่อจากเสาร์อาทิตย์เหรอคะ บรรยากาศที่อยากไปเที่ยว <laughs> แต่หน้านี้ไม่ค่อยมีอะไรดิ มันจะแห้งๆหน่อย มันจะแห้งๆหน่อย มาเที่ยวหาพี่ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้เด้อ โอ้ ถ้าหนูมานั่งทำตรงนี้ โอ้ ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ฟันของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สีชมพูไหมมาแล้วค่ะ สีชมพูค่ะ รอคิวไป2 ชั่วโมงกว่าได้ 2 กับ 3 ชั่วโมง โอ้ไม่ได้เดินมาตรงนี้นานมาก ไม่ได้ถ่ายคลิปตรงนี้นานมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำ Q&A เดี๋ยวค่อยมานั่งถ่ายตรงนี้ สวยไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราต้องลากันไปตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำงานบ้านเลยออกมา เดี๋ยวต้องกลับบ้านเร็วหน่อย เดี๋ยวต้องกลับบ้านเร็วหน่อยเด้อ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะกันเข้ามา บ๊ายบาย บ๊ายบาย See you tomorrow. <laughs> See you next time. บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you. Have a good day.